2021 กำลังจะผ่านไปนะครับ เราก็มาต้อนรับ 2022 ด้วยกัน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยนะครับ แล้วเรามาเติบโตด้วยกันต่อ ขอขอบคุณในการสนับสนุนตลอดปีที่ผ่านมาครับ
ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่หนักนะครับ เราก็หวังว่าปีหน้าเราจะได้พบอะไรดีๆเนาะเราก็จะอวยกันด้วยรอยยิ้มนะครับ ยิ้มให้คนรอบข้าง ให้กับคนที่เรารัก คนรอบตัวเรา ส่งความสุขให้กัน
สวัสดีปีใหม่ครับ ปีใหม่นี้ 2022 นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ มีความสุขมากๆ ปีนี้เราผ่านอะไรกันมาเยอะ ปีหน้าทุกๆท่านจะประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วเรามาลุยด้วยกันปีหน้า
สวัสดีปีใหม่ครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนขอให้ทุกๆท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆอะไรที่ไม่ดีอะไรที่หนักๆมาขอให้ผ่านพ้นไปเฮงๆรวยๆทุกๆท่านครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับ แข็งแรงแล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับ สู้ๆครับ
สวัสดีปีใหม่
ครับ